ไงฮะ ผมอัคคีเอง และวันนี้เราก็มาอยู่กับการรีวิวแบบสั้นๆนะครับ กับหนังสือการ์ตูน Black Clover จริงๆมันออกเสียงว่า Black Clover แต่ผมอยากทำเสียงแบบแปลกๆแค่นั้นแหละ จริงๆ คลิปนี้ก็จะมารีวิวครึ่งกับอีกบ่นครึ่งนะฮะ ส่วนใหญ่จะไปทางบ่นซะมากกว่า ก่อนที่จะไปรีวิวกันเนี่ย ผมขอเล่าเนื้อเรื่องแบบสั้นๆ ที่คนพอเข้าใจง่ายๆ เรื่องนี้ก็จะดังในเฉพาะกลุ่มสักนิดนึง จริงๆ กูก็ทำเฉพาะกลุ่มตลอดเลยนี่หว่า ตั้งแต่อีวาเกเลียนแล้ว เริ่มต้นด้วยโลกแห่งหนึ่งที่มีเวทมนต์เป็นที่ตั้ง เด็กหนุ่มคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแอตตาซึ่งเป็นคนที่ไร้พลังเวทแม่คุณคุณนพอดแบบเนี้ย โดยตัวของเด็กหนุ่มแอสตาเนี่ยได้ตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะอยู่บนจุดสูงสุดของพวกเหล่าเวทมนต์นั้นก็คือจักรพรรดิเวทมนต์อารมณ์คล้ายๆโคคังเงะถ้าใครคิดไม่ออกอะและเขาก็มีเพื่อนร่วมสาบานที่ชื่อว่าซีโนแวคยูโน่เว้ยและแอสตาคุงกับยูโน่ใครจะได้เป็นจักรพรรดิเวทมนต์ก่อนกันมาติดตามกันได้ใน
ว่ายูโน่ว่ะ
Black Clover ในส่วนเนื้อเรื่องเบื้องต้นมันก็จะประมาณนั้น ต่อมาก็จะมารีวิวมังงะชุดนี้ไอ้มังงะเรื่องเนี้ยมันจะพิเศษกว่ามังงะที่ผมเคยรีวิวมาเล่มอื่นนิดนึงเพราะว่าเรื่องนี้มันยังไม่จบคลิปที่ผ่านมาเนี่ยผมจะรีวิวมังงะที่มันจบลงไปแล้ว แต่ว่าเรื่องนี้มันยังไม่จบนะครับล่าสุดที่ออกก็ยังเป็นเล่มยี่สิบเก้าอยู่ที่ปัจจุบันตอนนี้นะที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่เนี่ยเล่มสามสิบรู้จะออกเมื่อไหร่ผมว่าคงเร็วนี้แหละในส่วนที่ผมจะมารีวิวเนี่ยผมไม่ได้มารีวิวเล่มที่ยี่สิบเก้าเล่มใหม่นะฮะผมจะมารีวิวเล่มที่ exclusive ยิ่งกว่านั้นเล่มที่ผมตามล่าจนหน้ากูเขียวมันก็คือเล่มแปดนั่นแหละครับอ่ะเผื่อมีคนงงกับข้องใจว่าทำไมผมถึงรีวิวเล่มแปดแทนผมจะเล่าสรรพคุณที่ควรจะเป็นก่อนเรื่องนี้คนที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ในการตีพิมพ์เนี่ยก็คือค่ายสยามอินเตอร์คอมิกนั่นแหละครับเนื้อกระดาษกับสีหมึกเนี่ยมันก็จะเหมือนเหมือนกันหมดแหละถ้ามันไม่ได้ reprint แบบเปลี่ยนลูกเล่มใหม่เหมือนเรื่องบางเรื่องแต่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับคือเล่มแปดเล่มเนี้ยมันหายากในระดับหนึ่งมันไม่ระดับหนึ่งอ่ะมันหายากเหี้ยเลยต่างหากถ้าใครกำลังตามเก็บเรื่องนี้อยู่พอดีเนี่ยคนคนนั้นจะเข้าใจเรื่องสิ่งนี้เป็นอย่างดีเลยหายากถึงขั้นไปร้านหนังสือร้านไหนแม่งก็ไม่เจอเว็บออนไลน์พวก Shopee พวกเนี้ยมันก็ไม่เหลือเว็บหน้าร้านออนไลน์ของเจ้าตัวเองเนี่ยมันก็ไม่มีอีกว้าวไอ้เหี้ยถ้าคุณไปซื้อหนังสือเล่มแปดที่ Shopee หรือ Lazada เนี่ยมันจะขึ้นอักษรเดียวกันว่าสินค้าหมดแม่งทุกร้านจริงๆนะเว้ยรู้สึกว่าเลือดมันร้อนใจเย็นๆเพื่อนใจเย็นๆเฮ้ยที่มาก็จะประมาณนั้นนะครับต่อไปก็จะเป็นการรีวิวในส่วนของรูปเล่มถ้ามันช้าก็ผมต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามันมีค่าด่างทองนี่ก็คือเล่มแปดที่เขาว่ากันว่าหายากๆในเจ็ดญาติดาวราคาที่ผมแลกกันมาเนี่ยมันไม่ตรงปกนะครับมันไปกว่าปกเยอะเลยแหละมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับมันก็พอรับได้เดี๋ยวผมจะให้ช่างตัดต่อเนี่ยขึ้นตัวเลขตัวใหญ่ให้เลยแล้วกัน ราคานี้ได้มาจากการประมูลนะครับไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมมันขึ้นเยอะอะไรขนาดนั้นในส่วนของปกเนี่ยผมว่าปกนอกไว้ที่หลังดีกว่าผมอยากดูปกในเหลือเกินการวาดของปกด้านในเนี่ยผมให้ร้อยเต็มสิบครับมันคาวาอี้ดีเว้ยเฮ้ยกูว่าตังกูที่เสียไปเนี่ยเริ่มคุ้มมานิดนึงแล้วส่วนเนื้อหนังมังสาของปกด้านนอกเนี่ยมันก็ปกทั่วๆไปแหละครับไม่ต้องอะไรใส่ใจมันมากใส่ใจแค่ลายก็พอลวดลายของปกด้านนอกมันก็คมชัดปกตินั่นแหละครับมันก็เป็นมาตรฐานของทางค่ายอยู่แล้วถึงจะเป็นเล่มเก่ามันก็ดีเหมือนเดิม มันก็เหมือนกับปัจจุบันน่ะนี่กูชมหรือด่าวะเนี่ยผมหมายถึงเขาทำดีตั้งแต่เริ่มเริ่มเลยเออไอ้เหี้ยกูเกือบกลับลำไม่ทันละส่วนราคาจริงๆที่เขาแปะไว้ในสันปกเนี่ยแค่ห้าสิบบาทนะครับคุ้มไม่คุ้มก็ว่าเอาปกหน้าหลังมันก็จะประมาณนี้การปริ้นของทางด้านในเนี่ยมันก็คมชัดไม่ได้แตกต่างจากปัจจุบันเลยมันถึงหมายถึงมันดีนะหมายถึงดีตั้งแต่เริ่มเออก็ถือว่าปริ้นได้คมกริบดีในทางด้านของการแปลเนี่ยก็แปลได้เร้าใจดีถึงจะงงๆบางคำแต่ก็รู้เรื่องอยู่ดีในทางของรูปเล่มมันก็จะประมาณนั้นตอนแรกๆเนี่ยผมกะจะมารีวิวแค่สองเล่มก็คือเล่มที่ยี่สิบแปดกับเล่มที่ยี่สิบเก้า สองเล่มที่มันเพิ่งออกมาใหม่เมื่อไม่นานมานี้จริงๆมันออกมานานแล้วแต่ผมเพิ่งได้มาแค่นั้นแหละแต่ผมดันไปเจอเล่มแปดที่เขากำลังประมูลขายกันอยู่พอดีผมก็เลยไปร่วมวงด้วยกับเขาแล้วผมก็ได้มันมาแล้วผมก็คิดว่าเออน่ามารีวิวดีเว้ยเฮ้ยก็เลยมารีวิวนี่แหละครับยี่สิบแปดกับยี่สิบเก้าเนี่ยไหนๆก็ได้มันมาแล้วก็ให้ดูพอผ่านๆก็แล้วกันนะครับจริงๆผมก็อยากจะแกะโชว์อยู่เลยครับแต่ว่าผมไม่อยาก spoil ตัวเองเพราะผมยังอ่านดองค้างอยู่ที่เล่มยี่สิบห้าอยู่เลยถ้าใครอยากรู้ก็ไปซื้อมาอ่านกันนะครับ <laughs> เล่มที่หายากเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เล่มแปดนะครับมันก็มีเล่มหกบ้างแต่ว่าเล่มหกเนี่ยผมโชคดีเพราะว่าในตอนนั้นอ่ะทางค่ายสยามอ่ะเขาเติมสต็อกทันพอดีผมก็เลยไปซื้อมาปัจจุบันก็เดินตามรอยกันเรียบร้อยและนี่ก็คือทั้งหมดของหนังสือการ์ตูน Black Clover ที่ผมพอที่จะกล่าวขานให้ได้นะครับและในส่วนที่คนกำลังเก็บอยู่และขาดเล่มไหนอยู่เนี่ยแล้วมันหายากๆเนี่ยผมว่าอย่าเพิ่งซื้อเหมือนผมจะดีกว่านะครับเพราะว่ายังไงซะสักวันหนึ่งเรื่องนี้มันก็ต้องจบถ้าจบเรื่องนี้ไอ้ทางค่ายสยามเนี่ยเขาก็จะ reprint ออกมาขายเหมือนเดิมแน่ๆฮะดีไม่ดีเขาอาจจะทำรูปเล่มใหม่ก็ได้เพราะฉะนั้นอย่างโง่เหมือนผมนะครับถ้าใครได้ราคาตามปกเนี่ยเข้ามาซ้ำเติมผมก็ได้นะครับ <laughs> ต่อไปนี้ได้เวลาอันควรแล้วถ้าใครมีราอยู่ผมต้องขอลานะครับเพราะผมต้องขอลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้บายจ้า